ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ 26 ประสงค์ร้าย หวังหลินคิดเรื่องวิชาทั้งสาม จากนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พยายามใช้วิชาบอลอัคคีผนึกพลังไว้ที่แขน แต่ว่าลืมเรื่องไฟไปได้เลย ไม่มีกระทั่งประกายสักนิด หลังจากลองอยู่นาน หวังหลินขมวดคิ้วแล้วลองพยายามใหม่อีกครั้ง เวลาผ่านไปในที่สุดก็พบกับความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เขาได้สร้างประกายไฟได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น หวังหลินหัวเราะอย่างขมขื่น พรสวรรค์ มันต้องเป็นเพราะพรสวรรค์ จากนั้นเขาจึงฝึกวิชาแยกปฐพีบนหินใกล้ๆ แม้ว่าผลลัพธ์จะดีกว่าขณะที่เขาลองใช้วิชาบอลอัคคี รอยร้าวขนาดเล็กเท่านิ้วมือปรากฏขึ้นเท่านั้น วิชา Xian Ni ทำได้แค่ล่อคนทั่วไป ได้แต่ในการต่อสู้จริงๆมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ สุดท้ายเขาก็ฝึกวิชาแรงโน้มถ่วง ซึ่งผลลัพธ์ยังไม่เป็นดั่งที่พอใจ แต่หลังจากขบคิดถึงโอกาสความสำเร็จในวิชาแรงโน้มถ่วงแล้ว ว่ามันสูงที่สุด หวังหลินจึงใช้ความพยายามทุกอย่างเพื่อฝึกวิชาแรงโน้มถ่วงนี้ ความจริงพลังโน้มถ่วงเป็นแค่การควบคุมวัตถุระยะไกลเท่านั้น ถ้าคนที่สามารถควบคุมพลังโน้มถ่วงได้ดีแล้วคล่องแคล่วแล้วล่ะก็ เมื่อถึงระดับขั้นสองของการรวบรวมปราณ เขาจะสามารถฝึกวิชาผลักวิถีได้ หลังจากผ่านเข้าระดับ3และระดับ4ก็ยังสามารถเข้าไปที่หอกระบี่วิญญาณเพื่อเลือกกระบี่บินได้ หลังจากฝึกเป็นเวลานาน หวังหลินจึงกลับบ้านก่อนที่จะค่ำมืด ตอนนี้เขาเข้าสู่ระดับแรกได้แล้ว สายตาและการฟังได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากเข้าประตูตะวันออก เขาได้ยินเสียงคุ้นเคยผ่านมาจากหอฝึกงาน พี่หลิว ตอนนี้ท่านให้ข้าไปเก็บฟืน ท่านบอกว่า100ท่อนก็จะจบงานเสร็จได้ ทำไมท่านมาบอกว่า1,000ท่อนตอนนี้ ข้าจางอู่ไม่ใช่เด็กใหม่ และผ่านมาหลายปีแล้ว ข้าเคารพท่านมาตลอด ตอนนี้ท่านต้องการทำให้ข้าออกจากสำนักขนาดนั้นเชียวหรือ จางหู อย่าพูดว่าข้าทำให้เขาหนักใจสิ นี่มันเกือบจะสิ้นปีแล้ว แม้แต่ศิษย์พี่ก็ไม่ได้มีช่วงเวลาดีๆนักหรอก แต่เจ้าแทนที่จะทำงาน แต่มาที่นี่เพื่อเล่าเรื่องโง่ๆนี้เหรอ ตอนนี้ข้านำฟืนที่เจ้าเก็บมาได้ไปที่คลังสมุนไพร ข้าก็โดนตำหนิมา จึงได้นำกลับมาแล้วตรวจสอบอีกครั้ง เจ้าสารเลวตัวน้อย ฉลาดจริงๆ ในไม้ร้อยท่อนนี้มีน้ำอยู่ จางหูโกรธ เขาพูดเสียงดัง เป็นไปไม่ได้ ท่านกำลังกล่าวหาข้า ไม่ใช่ว่า 2-3 วันก่อนข้าเห็นเจ้าฟูกุ้ยให้ยันเซียนท่าน เพื่อให้ท่านมอบงานง่ายๆให้ใช่ไหม นี่ใช่เรื่องใหญ่โตตรงไหนกัน ในเหล่าศิษย์สายนอกมีใครไม่รู้บ้างว่าท่านทำอะไร เพื่อพยายามบังคับข้าให้ออกจากสำนักเหิงยั่ว แกมันระยำ ชั่วช้า ข้าจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ข้าจะไปบอกเหล่าผู้อาวุโส จางหวู่ เจ้าบังคับข้าให้ทำแบบนี้เอง ถ้าเจ้าต้องการจะดุด่าใครสักคนก็คงต้องโทษตัวเองเถอะ ที่โชคไม่ดี ไม่มีอย่างใครเขา จางอู่อยู่ที่นี่ ถ้าเหล่าผู้อาวุโสรู้เรื่องเข้า ครอบครัวเจ้าจะตายเพราะตัวเจ้าได้ ศิษย์ลิ่วส่งเสียงเยือกเย็นออกมาจากห้อง และจางอู่ได้ส่งเสียงร้อง หลังจากหวังหลินได้ยินแบบนั้น เขาจึงตกใจและเตะประตูเข้าไป สิ่งที่หวังหลินเห็นเป็นอย่างแรกคือ ศิษย์หลินใบหน้าน่ากลัว เขาแทงมีดไปที่จางอู่ที่เผยแววตาตกใจ และร่างกระแทกกับผนัง หวังหลินเห็นว่าไม่มีเวลาพอให้ช่วยจางอู่ เขารีบใช้วิชาเซียนแรงโน้มถ่วงทันที โชคดีที่เวลานี้มันสำเร็จขึ้น มือล่องหนได้รัดแน่นศิษย์หลิน แต่ว่ามีดได้ปักผ่านอกของจางอู่เรียบร้อย จนโลหิตไหลออกจากแผล ใบหน้าจางอู่ซีดลง เหงื่อกายผุดโพลนบนหน้าผาก เขามองเห็นหวังหลินและรีบขยับกายไปด้านข้าง ศิษย์ลิ่วรู้สึกตกใจแล้วดิ้นรนทันที หน้าผากหวังหลินเริ่มเหงื่อออกราวกับเขาเริ่มจะเสียการควบคุม นี่มันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หวังหลินใช้วิชานี้กับคน เห็นได้แน่ชัดแล้วว่าเขายังควบคุมไม่ค่อยคล่องแคล่ว เพราะมีคนกำลังดิ้นรนอยู่ ดังนั้นมันจึงยากที่จะรักษาการควบคุมนี้ไว้ได้ ร่างหวังหลินเริ่มสั่น เมื่อเห็นจางอู่ที่ไม่ได้บาดเจ็บมากนัก เขาผ่อนคลายเล็กน้อย แล้วคลายวิชาแรงโน้มถ่วงขึ้น เมื่อเห็นว่าหลิวชิ่งได้หยุดการควบคุมเล็กน้อย จางอู่เผยอาการประหลาดใจ เขามองไปที่หวังหลิน จากนั้นก็พี่หลิวแสดงอาการโหดเหี้ยมบนใบหน้า จากนั้นจางหูได้หยิบขวานตัดไม้ แล้วเดินตรงไปหน้าศิษย์พี่หลิว ใบหน้าของศิษย์พี่หลิวชิ่งเต็มไปด้วยความกลัวแล้วดิ้นรนมากขึ้น จางหูกัดฟันกอดแล้วบ่นพึมพำกับตัวเอง ไม่มีชายใดที่ไร้พิษสง ศิษย์พี่หลิว ท่านบังคับข้าให้ทำแบบนี้เอง ท่านต้องการฆ่าทั้งครอบครัวข้า จางหู เจ้าคิดจะทำอะไร หวังหลินตื่นตกใจและส่งให้วิชาแรงโน้มถ่วงได้สูญเสียประสิทธิภาพ จังหวะที่ศิษย์พี่หลิวเริ่มหลุดจากการควบคุม ค้อนจางหวูก็ได้ผ่าแสกกลางศีรษะไปแล้ว ศิษย์พี่หลิวหนีได้ช้าเกินไปแล้ว เสียงราวกับแตงโมถูกบดขยี้ได้ดังขึ้นในห้อง ร่างศิษย์พี่หลิวสั่นกระตุกบนพื้นจากนั้นก็หยุดไม่เคลื่อนไหว ขวานที่จางหวูถือในมือหล่นลงพื้น เขามองไปยังร่างศพที่เต็มไปด้วยเลือดอย่างซับซ้อน หวังหลินตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นฉากนองเลือดแบบนี้ หลังจากผ่านไปเวลานาน เขาได้ถามขึ้นอย่างขมขื่น จางหวู เจ้า จางหวูมองไปที่หวังหลิน ใบหน้าดูบูดเบี้ยว เผยอาการน่ากลัว เขาพูดคำต่อคำ หวังหลิน นายเห็นก็ดีแล้ว ข้าไม่ต้องการฆ่าเขา แต่ถ้ามันไม่ใช่เพราะเจ้า มันคงเป็นข้าที่ถูกสังหาร เขาบังคับข้าให้ทำแบบนี้ เขาบังคับข้า หวังหลินเหลือแต่เพียงความเงียบ เขาไม่ได้หวังให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จางหวูสูดหายใจลึก ใบหน้าแสดงถึงความหนักแน่น จากนั้นเดินไปที่ศพเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง เขาหยิบกระเป๋าถือที่เต็มไปด้วยยันเซียนหลายร้อยใบที่ศิษย์สายนอกใช้เพื่อเยี่ยมครอบครัว นอกจากนี้ยังมีหนังสือเล่มเล็กที่ผูกด้ายเอาไว้ จางหวูเหลือบมองไปที่หนังสือนั้น แล้วหยิบมันใส่ไว้ใน อกเสื้อ จากนั้นจึงค้นห้องจนทั่ว แล้วสุดท้ายก็พบช่องลับใต้เตียง เมื่อเปิดดูจึงเห็นเศษกระดาษสีเหลือง เมื่อสังเกตเล็กน้อย เขาหันกลับมาที่หวังหลินแล้วพูดขึ้น หวังหลิน วันนี้เจ้าช่วยข้าไว้ ข้าจางหวูจะจดจำบุญคุณนี้ ส่วนสำนักเหิงยั่ว ข้าคงไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป เมื่อทางสำนักค้นหาร่างหลิวชิ่งเจอ พวกเขาจะออกกำลังค้นหาข้า เจ้านำสิ่งนี้ไป เพราะยันเซียนอันนี้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด มันต้องเป็นสมบัติอย่างหนึ่ง ไม่งั้นพี่หลิวคงไม่พยายามฆ่าข้าแน่ ด้วยคำพูดนี้ข้าก็ยื่นกระดาษสีเหลืองให้หวังหลิน หวังหลินไม่ได้หยิบมัน เขาได้แต่ถอนหายใจและยิ้มขึ้นอย่างขมขื่น เจ้า ทำไมเจ้าต้องทำเช่นนี้ ถ้าเจ้าไม่ฆ่าเขา จางอู่ขมวดคิ้วพูด หวังหลิน อย่าพูดเรื่องนี้อีกเลย ข้าทนทุกข์ทรมานมามาก พอใน2-3 ปีที่ผ่านมา ถ้าเจ้ายังเห็นข้าเป็นเพื่อน ได้โปรดรับยันเซียนนี้ไว้ หวังหลินหยิบยันเซียนมาไว้อย่างทุกข์ใจ เขาไม่ได้พูดอะไรอื่น หวังหลิน ข้าต้องไปแล้ว เจ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นหากสำนักเหิงยั่วเกิดสืบเรื่องราว พวกเขาก็ต้องจับกุมแต่เพียงข้า ถึงตอนนั้นข้าก็ออกจากสำนักไปแล้ว เขตเจ้าชางยิ่งใหญ่นัก ข้าเป็นได้เพียงศิษย์สายนอกชั่วชีวิต จางอู่แสดงออกอย่างซับซ้อน หลังจากผ่านไปเวลานาน เขาก็ออกจากห้องไป ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ